สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มนิดๆนะคะ ยังไม่ดึกค่ะ เก๋อยู่ที่ร้านลาบบังเกอร์ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วค่ะตอนนี้ หมูย่างนะคะ อันนี้แอปหมูนะคะ ไม่ใช่แอปแบลเนาะ <laughs> ก็อ่อมหมูค่ะ อันนี้ลาบหมูสุกนะคะ ที่นี่จะมีเป็นลาบหมูแบบดิบด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกอีกหลายอย่างนะคะ แต่ว่ามาช่วงค่ำแล้วเนี่ย บางอย่างก็หมดไปแล้วนะคะ มีเหลือแค่นี้ แต่ว่าจานที่นี่จะเป็นจานเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่ทานเยอะ ก็สั่งเพิ่มมาเลยค่ะ สามชุด สี่ชุด ห้าชุด ตามสบายเลยนะคะ อ่า กินตอนดึกไม่อ้วนค่ะ ไม่อ้วน การันตีได้ค่ะ มาชิมกันค่ะ การมาที่ร้านลาบบังเกอร์นะคะ ก็มาทาง เอ่อ แยกสะพานนวรัตน์นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ ก็จะเจอร้านนี้เลยค่ะ ร้านลาบบังเกอร์ เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะ เอ่อ มันจะเป็นเหมือนเพิงอะค่ะ แต่ว่ารสชาติอาหารการันตีได้ค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว ร้านลาบบังเกอร์นะคะ เปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มค่ะ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะมาทานอาหารแบบครบทุกอย่างนะคะ รีบมาเร็วๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เกมาเนี่ยเลทแล้วนะคะ มีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ แต่ว่าอิ่มนะคะ ดูอย่างนั้นนี่อย่างนี้ <laughs> อิ่มเหมือนกันนะคะ เจอกันร้านหน้า ไป